นายกเศรษฐาลุยอีสานร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์แก้แล้งน้ำท่วม นายกเศรษฐาลุยอีสานร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์แก้แล้งน้ำท่วม นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและคณะลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำรวมไปถึงแผนพัฒนาและการแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดและกาฬสินธุ์ โดยมีนายชูชาติรักจิตอธิบดีกรมชลประทานพร้อมด้วยนายเดชเล็กวิชัยรองอธิบดีกรมชลประทานนายไพฑูรย์ศรีมุกผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ 6 และผู้เกี่ยวข้องร่วมติดตามการลงพื้นที่ดังกล่าว ในจุดแรกนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังเขื่อนร้อยเอ็ดโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชีกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อติดตามการบริหารจัดการน้ำในลำน้ำชีตอนกลางปัจจุบันบริเวณเหนือเขื่อนร้อยเอ็ดมีปริมาณน้ำเก็บกักอยู่ในเกณฑ์ดีประมาณ 19.36 ล้านลูกบาศก์เมตรเพียงพอต่อความต้องการใช้ในช่วงฤดูแล้งนี้แต่ด้วยสภาพภูมิอากาศในแต่ละช่วงฤดูกาลไม่มีเสถียรภาพส่งผลต่อการเก็บกักน้ำต้นทุนในลำน้ำชีกรมชลประทานจึงได้เสนอแผนงานพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งและอุทกภัย 4 แผนได้แก่โครงการสถานีสูบน้ำฝั่งซ้าย พร้อมระบบส่งน้ำเขื่อนร้อยเอ็ดสามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานในพื้นที่อำเภอโพชัยได้กว่า 32,000 ไร่โครงการพนังกั้นน้ำชีฝั่งซ้ายกม. 000018000 พร้อมอาคารประกอบช่วยป้องกันการเกิดอุทกภัยในพื้นที่อำเภอจังหารและอำเภอโพชัยได้ประมาณ 15,000 ไร่ โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำด้วยการก่อสร้างสถานีสูบน้ำ 4 แห่งเพื่อบรรเทาปัญหาอุทกภัยในพื้นที่อำเภอจังหารและอำเภอเชียงขวัญได้ประมาณ 180,000 ไร่โดยในปี 2567 จะเริ่มแห่งแรกที่ประตูระบายน้ำกุดเข้และในปี 2568 ถึง 2569 จะดำเนินการก่อสร้างปะตำรวจห้วยน้ำเค็ม ปะตำรวจปะ หากบุ่งและปะตำรวจห้วยซันเหนือตามลำดับและโครงการสุดท้ายที่ขอสนับสนุนงบกลางปี 2567 คือการขุดลอกแก้มลิงหนองหินอำเภอโพชัยเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำเก็บกักในพื้นที่ได้มากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นได้เดินทางไปติดตามการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งบริเวณสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้ากุดแคนต่อเจ้าท่าอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์เนื่องจากแหล่งน้ำกุดกว้างน้อยกุดกว้างใหญ่และกุดแคนอยู่ในสภาพตื้นเขินประกอบกับมีวัชพืชปกคลุมส่งผลให้ช่วงฤดูแล้งมีปริมาณน้ำน้อยมักประสบปัญหาขาดแคลนน้ำในบางพื้นที่ส่วนในช่วงฤดูน้ำหลากไม่สามารถระบายน้ำได้อย่างรวดเร็วทำให้น้ำเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรกรมชลประทานได้วางแผนดำเนินโครงการแก้มลิงกุดกว้างน้อยโครงการแก้มลิงกุดกว้างใหญ่ช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรได้ประมาณ 2,000 ไร่และกำจัดวัชพืชห้วยกุดแคนพื้นที่ประมาณ 160 ไร่ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาทั้งด้านการขาดแคลนน้ำและบรรเทาอุทกภัยซึ่งจะส่งผลให้พี่น้องเกษตรกรมีรายได้เพิ่มและมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ต่อมาในช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีและคณะได้เดินทางไปยังบริเวณพื้นที่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำห้วยส้มป่อยอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ติดตามโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยส้มป่อยซึ่งเป็นโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนมหาภูมิพลอดุลเดชาชมหารบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการพัฒนาแหล่งน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำยังซึ่งเป็นลุ่มน้ำย่อยของลุ่มน้ำชีเพื่อแก้ไขและบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนจากการขาดแคลนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรให้กับราษฎรในพื้นที่ ปัจจุบันอยู่ระหว่างการปรับปรุงแบบก่อสร้างโดยการปรับลดระดับเก็บกักลงเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อเขตป่าสงวนและจะเริ่มกระบวนการจัดหาที่ดินและจ่ายค่าชดเชยที่ดินในปี 2568 และเร่งของงบประมาณในการดำเนินการก่อสร้างในปี 2569 ต่อไปทั้งนี้หากก่อสร้างและเสร็จทั้งหมดจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนสำคัญของชาวอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วยลดความเสี่ยงต่อปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้งสามารถเก็บกักน้ำได้ประมาณ 9.29 ล้านและบม.ส่งน้ำให้พื้นที่ชลประทานกว่า 5,700 ไร่ซึ่งจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ให้กับประชาชนใน พื้นที่ได้เป็นอย่างมาก